หนึ่งสองสามสี่ห้าเอฟมาถ่ายนะครับนี่ ญาติโยมไม่รู้ทำอะไรนะครับเนี่ย อะไรแบบดำๆเนี่ย
เฉาก๊วย
เฉาก๊วยนะครับเนี่ย หวานเฉาก๊วยผมบอก นะครับภัตตาหารพิเศษนะครับเฉาก๊วยนะครับนี่ดำเฉพาะเฉาก๊วยนะครับคนทำไม่ได้ดำนะครับนี่ คือเฮ็ดละเอียดให้เถอะ หรือแบบนี้บ่ ใส่ไข่พร้อมบ่นี่
ไม่ค่ะไข่เอาไว้ กินข้าว
<laughs> นะครับเห็นอะไรก็จะรวมใส่กันหมดนะครับนี่ ใส่ไข่ด้วยใส่บายสีด้วยนะครับอยู่ข้างๆกัน <laughs> เด้อนะครับนี่น้ำเต้าหู้นะครับนี่ถวายตอนใดนี่เฉาก๊วยนี่ ตอนที่แล้ว
ค่ะพักเบรก
พักเบรกนี้นะครับนี่เฉาก๊วยนะครับยาสมุนไพรนะครับบรรเทาความหิวนะครับนี่ เอามันเป็นก้อนน้ำดำมันสิหมู
ค่ะแม่ อันนี้
นะครับกับผมอาตมาภาพก็เห็นแต่มันอยู่บนถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ยาเย็นนะครับ
ยาเย็นพระอาจารย์
ยาเย็นนะครับยิ่งอากาศหนาวยิ่งเย็น
เอายิ่งเย็น
โอ้ย น้ำตาลก็ดีใส่อยู่บนน้ำตาลนี่
ใช่
ใส่น้ำตาลนะครับนี่ ใส่ผักขวนด้วยนะครับใส่บายสีด้วยนะครับนี่ <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับท้วงตลอดเลยนะครับนี่
โอ้แสดงว่าเพิ่นเตรียมมา
นะครับโดยปกติจะไม่เห็นหน้าแม่ครัวนะครับวันนี้ขออนุญาตถ่ายภาพให้ดูก็แล้วกันนะครับนี่
นี่แหละ